สวัสดีครับ อยู่กับผมนะครับแบงค์นะครับ Precision Flying นะครับ วันนี้เราจะมาดูการ renovate นะครับลำนะครับคำว่า renovate ก็คือการคล้ายๆกับการ rebuild นะครับลำที่ที่เราได้มานะครับ แล้วก็เอามาทำใหม่นะครับทำใหม่ก็คืออาจจะเป็นวางเครื่องใหม่เดินระบบไฟฟ้าใหม่นะครับ เป็นให้เป็นแบบที่เราต้องการหรือว่าในแบบที่เรามองว่าปลอดภัยขึ้นนะครับผม โดยลำนี้จะเป็น Skywing นะครับ Laser นะครับ เก้าสิบเอ็ด นิ้วนะครับ โดยในไซส์นี้เนี่ยมันจะถ้าให้ตรงมันก็คือวางเครื่อง GP เจ็ดสิบหก หรือคลาสอยู่ในคลาส เจ็ดสิบซีซีนะครับ แต่ว่าลำนี้เดิมเราใช้ หกสิบ ซีซี twin นะครับ ถามว่าได้ไหมได้นะครับ แต่ว่าถ้ากำลังมันจะพอดีตัวไปนิดนึงนะครับ หรือบางทีถ้าเราใช้ใบพัดที่ไม่ balance หรือว่าไม่ดีเนี่ย มันก็อาจจะยิ่งกินแรงเครื่องแล้วก็จะทำให้เครื่องอืดไปใหญ่นะครับลำนี้เราก็เลยจับมา rebuild ใหม่นะครับ จะวางกลับไปเป็น GP เจ็ดสิบหก นะครับสิ่งแรกนะครับจะเห็นว่าเนี่ยรูค่อนข้างเยอะนะครับ ก็คือว่าเครื่องเนี่ยแท่นมันไม่เท่ากันนะครับเจ็ดสิบหก จี พี หรือว่า ดี แอล อี หกสิบห้าเนี่ยก็จะมี mark เครื่องอยู่นะครับ สิ่งแรกที่เราต้องทำก็คือว่าเนี่ยเราก็ต้องอุดรูเดิมก่อนนะครับ อุดรูเดิมด้วยไม้เนื้อแข็งหรือจะเป็นผมใช้ทั้งไม้เนื้อแข็ง แล้วก็ใช้เป็นไม้เนื้ออ่อนที่เป็นคล้ายๆไม้ไผ่ของตะเกียบนะครับก็คืออุดรูแล้วก็เจาะรูใกล้กันนะครับ แล้วเดี๋ยวมันจะเบ่งกลับมาเองนะครับอุดรูแล้วก็ใช้กาว ซี เอ นะครับ ซี เอ หยอดเข้าไปนะครับ แล้วเราก็จะเจาะรูอย่างเราเจาะรูนี้นะครับผมเพื่อที่จะใส่เครื่องเข้าไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูการใส่เครื่องกันนะครับผม นี่นะครับ Engine เราวางไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เร็วเร็วมากนะครับสำหรับเครื่องยนต์นะครับ สิ่งที่ต้องคำนึงก็คือว่าอย่างแรกนะครับ แท่นเครื่องนะครับ แท่นเครื่องเนี่ยก็ต้องแข็งแรงนะครับ แล้วก็แน่นหนานะครับ อันนี้เราใช้แท่น หนึ่ง อันนะครับ แล้วก็มี spacer นะครับหนึ่งอันนะครับผม spacer ก็ควรที่จะมีบ่าที่เท่ากันนะครับ รับนะครับ แล้วก็เมื่อตอนแรกที่ผมพูดไปก็คือว่าแนวแนวแนว mark นะครับ ที่เราเขียนว่า ดี เอ เจ็ดสิบ GP เจ็ดสิบหก นะครับ มันสำคัญยังไงนะครับ ก็คือว่าโรงงานเนี่ยเขา mark แท่นมาแล้วนะครับว่าแนว Engine Reference Line เนี่ยที่ ถูกต้องเนี่ย มันต้องเป็นเท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นเองตัว mark เนี่ยมีความสำคัญมากนะครับ แต่ว่าเราต้องดูนิดนึงถ้าเป็นลำใหม่เนี่ย ก็ไม่ต้องดูอะไรเยอะนะครับ แต่ถ้าเป็นลำอย่าง rebuild เนี่ยเราต้องดูว่า ตัว engine box เนี่ย มันมันถูกซ่อมมาหรือเปล่า แล้วมันตรงไหมนะครับผมอย่างอันเนี้ยมันมันน่าจะตรงนะครับ เท่าที่ผมดูนะครับ เราก็ใช้ mark เดิมได้เลยนะครับ ที่เขียนว่า GP76 นะครับมันก็จะตรงเป๊ะๆนะครับ แล้วก็เวลาเราใส่ cowling ไปแล้วนะครับ นี่ ผมจะให้ดูนะครับ ระยะ ระยะระหว่างตัว spinner นะครับ ฐาน spinner นะครับ มันควรจะอยู่ประมาณ สามถึงห้า มิลนะครับ นี่ นี่นะครับ เนี่ย เนี่ย ตรงเนี้ย gap ตรงเนี้ยนะครับ คือถ้าความสวยงามจริงๆเนี่ย ชิดเป๊ะๆเลยนะครับ เหลือมิลสองมิลเนี่ย ก็จะได้นะครับ แต่ว่าอย่างผมเองเนี่ย อยู่ที่ประมาณ สามถึงห้า มิลนะครับ เพราะว่าเวลาเรา เล่น แรงๆนะครับ cowling มันจะมีบวมมียุบนะครับ อาจจะมาสีได้ นะครับผม เพราะฉะนั้นเราต้องเผื่อไว้นิดนึง นะครับผม ประมาณนี้นะครับผม แล้วก็เรื่องสุดท้ายสำหรับการวาง engine นะครับ ก็คือว่า น็อตที่เราใช้นะครับน็อต ปกติจะมี สอง แบบเนาะ ถ้าเป็นเครื่อง สามสิบห้า ซี ซี เนี่ยเขาเรียกว่าจะเป็นตัวแท่นเนี่ยจะมีเกลียวนะครับ แล้วก็ขันน็อตสั้น สอง ตัวก็คือตัวตัวตัวนอกแล้วก็ตัวในนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นเครื่องใหญ่ๆเนี่ย เขาจะใช้เป็นเขาเรียกว่าน็อตร้อยยาวเลยนะครับ แล้วสิ่งที่ต้องคำนึงก็คือว่า น็อตเนี่ยต้องเป็นควรจะเป็นหกเหลี่ยมนะครับ เพราะว่ามันขันได้ง่ายนะครับ เพราะเราต้องขันตึงมากนะครับผม แล้วก็อีกอย่างนึงก็คือว่า แท่นด้านหลังเห็นไหมครับ แท่นด้านหลังเนี่ยเราจะต้องมีน็อตกันคลายนะครับ แล้วก็แหวนสปริงนะครับ อันนี้ผมใช้แหวนสปริงที่ผมทำเองนะครับ อันใหญ่นะครับ เพราะไม้มันจะได้ไม่ยุบนะครับผม แล้วก็มีน็อตกันคลายนะครับ ซึ่งมันจะขันแบบตึงพอดีนะครับทำให้เครื่องเราเนี่ยไม่ แท่นเครื่องหลวมนะครับผม คือบางคนใส่น็อตกันคลายไอใส่น้ำยากันคลายนะครับ แต่ว่าโดยส่วนตัวเนี่ยไม่ได้ใส่เพราะว่าเวลาถอดเนี่ยยากมากนะครับ <laughs> ใช้เป็นแหวนสปริงก็เพียงพอนะครับ คือไม่ต้องให้ตัวไปมาได้นะครับผมประมาณนั้นนะครับ อันนี้เป็นเรื่องของ Engine นะครับ เดี๋ยวเราไปดูเรื่องต่อไปในเรื่องของการวาง servo แท่น servo คันเร่งนะครับ แล้วก็เรื่องของการวางระบบไฟนะครับ คราวนี้เรามาต่อเรื่อง servo นะครับ servo ของตัวเครื่องบิน สาม ดี เนี่ยมันต้องเขาเรียกว่า กำลังมันต้องเต็มนะครับ แล้วก็ออกแบบมาสำหรับ เครื่องบิน สาม ดี นะครับ คือเน้นเรื่อง torque เนาะ แล้วก็ความไวก็ต้องเหมาะสมนะครับ ไม่ไวหรือไม่น้อยเกินไป ปกติก็จะอยู่ประมาณ ศูนย์จุดศูนย์แปด ถึง ศูนย์จุดหนึ่งสาม ประมาณนี้นะครับ ไม่เกินนี้นะครับ แล้วก็ อีกเรื่องนึงครับ การติดตั้ง servo นะครับ ก็คือว่าเนี่ยต้องมี น็อตตัวบ่า แล้วก็มียาง แล้วก็มีตัวตาไก่นะครับ ตาไก่ก็ต้องเอาตัวที่บานออกลงนะครับ หลายคนจะเอาตัวบานออกขึ้นนะครับ ซึ่งไม่ถูกต้องนะครับ เพราะว่าเราต้องเอาตัวบานลงเพื่อให้เวลาเราขัน น็อตเข้าไปแล้วเนี่ยมันจะเบ่งนะครับผมอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่า arm นะครับ arm ของเดิมไม่ใช่ของเดิมสิของที่ติดมากับลำที่เราจะ rebuild เนี่ยเป็นแบบนี้นะครับ ซึ่งมันไม่แข็งแรงพอนะครับ แบบนี้นะครับ ขาดคอมาได้เลยนะครับ เราก็เปลี่ยนใหม่เป็นแบบนี้นะครับ ซึ่งของเดิมของ Skywing จะเป็นสีดำแบบนี้นะครับ แล้วก็มีบ่ารับนี่นะครับ แล้วก็อีกข้างหนึ่งก็จะมีบ่ารับด้านล่างนี้นะครับผม ซึ่งมันจะทำให้ servo ไม่ขืนนะครับวิธีการเลือก arm นะครับ ก็คือว่าปกติเราจะเลือก arm ที่สั้นที่สุดที่สามารถจะเปิดองศาได้ตามต้องการนะครับ aileron ก็จะอยู่ประมาณไม่เกิน สี่สิบสอง องศานะครับ ซึ่งปกติก็จะใช้ arm ประมาณ หนึ่งจุดห้า นิ้วนะครับส่วน elevator rudder เนี่ยก็จะอยู่ประมาณ ห้าสิบห้า องศา หรือว่าฝรั่งก็จะบอกว่า all you can get นะครับ เราก็จะใช้ arm หนึ่งจุดเจ็ดห้า ถึง สอง นิ้วนะครับ ส่วนเรื่องสายไฟนะครับ สายไฟเราก็ต้องใช้แบบที่ดีๆนะครับ ก็คือเป็นเขาเรียกว่าเป็นสาย heavy duty นะครับ มันจะใช้ทองแดงค่อนข้างดีแล้วก็ทน vibration นะครับ ผมใช้ปกติผมจะใช้ของ Dualsky นะครับ เพราะว่ามันจะ spot ตัว connector มาค่อนข้างดีนะครับ กัน vibration แล้วมันจะเขียนว่า heavy duty นะครับนี่นี่ heavy duty servo wire นะครับ แล้วก็สายพวกนี้ก็คือสั้นที่สุดเท่าที่เป็นไปได้นะครับ อย่าให้มันมากเกินไปนะครับ เพราะว่ามันก็จะทำให้ drop สัญญาณหรือว่าดึงกระแสนะครับผม จุดเล็กๆน้อยๆพวกนี้เนี่ยมีผลในการบินอย่างชัดเจนนะครับ ถ้าเกิดว่าเราบินแล้วเราจะทราบเลยว่ามากน้อยหนักเบาอะไรเป็นยังไงนะครับ รายละเอียดพวกนี้ต้องต้องค่อนข้างที่จะใส่ใจนะครับ เราบินเต็มที่นะครับ ก็เลยต้องดูตรงนี้ด้วยครับผม คราวนี้นะครับเรามาดูกันต่อนะครับ ก็คือเรื่องของการเปลี่ยนสายไฟนะครับ สายไฟเดิมของ Skywing เนี่ยเขาให้มาดีอยู่แล้วนะครับ แต่พอดีว่าลำนี้ไม่ไม่มีสายเดิมมานะครับ เป็นสายที่ใส่มาเนี่ยเป็นสายทั่วไปนะครับ ทั่วไปหมายความว่าเป็นทองแดงยี่สิบสอง เอ ดับเบิลยู จี นะครับ ทองแดงน้อยพูดง่ายๆนะครับ แล้วก็ไม่ใช่เป็นสาย Heavy Duty เราเลยเปลี่ยนสายใหม่นะครับ เป็นของ Dualsky นะครับ ที่เป็น ยี่สิบ เอ ดับเบิลยู จี แล้วก็เป็น Heavy Duty นะครับคำว่า Heavy Duty คือมันย้ำ spot มานะครับ กัน vibration นะครับ แล้วก็ทองแดง ยี่สิบ เอ ดับเบิลยู จี เนี่ยมันก็จะนำไฟฟ้าได้ดีกว่า และมีจำนวนทองแดงฝอยเยอะกว่านะครับ คือสายไฟฟ้าสายตรงหรือสาย ดี ซี เนี่ยจะเป็นสายทองแดงฝอยนะครับ ถ้ายี่ห้อดีๆ ก็อาจจะเคลือบทองคำขาวหรือแทนทาลัมนะครับผม แล้วก็ insulate อย่างเช่น Dualsky เนี่ยก็จะกันความร้อนได้ระดับหนึ่งนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นอย่างเช่นยี่ห้อ Powerbox เนี่ยเขาเคลมมาเลยนะครับว่ากันความร้อนได้ได้สูงนะครับ เพราะฉะนั้นทางเจ็ตเขาก็จะนิยมใช้ Powerbox นะครับผม servo เนาะลำนี้จะอยู่ที่ rudder จะอยู่ที่หางนะครับ จะอยู่ด้านหลังนะครับ ซึ่งปกติเนี่ยถ้าเป็นผมเองเนี่ยจะวางทางด้านอีกด้านหนึ่งนะครับ เพราะว่า เอาไว้ anti torque นะครับ torque คนละทางนะครับ แต่ว่าเท่าที่ลองมาก็ไม่ต่างมากนะครับ แต่ว่ามันดีต่อใจนะครับ ผมจะชอบวางฝั่งนู้นนะครับ แต่วางฝั่งนี้แล้วก็ไม่มีปัญหาครับ ไม่เป็นไรนะครับ สายก็อันนี้ก็จะเป็นสาย elevator สองข้างนะครับผม ประเด็นอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าเวลาเราทำเครื่องบินเบนซินนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลำใหม่หรือเก่านะครับ ก็คือเราต้องมองหรือว่าวาง layout คร่าวๆก่อนนะครับ อย่างลำเนี้ยเราวาง layout ก็คือว่าสายทั้งหมดเนี่ยเราจะขึ้นมาตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะมาเข้า วี อาร์ Pro Duo ตรงนี้ แล้วก็เข้า Receive ตรงนี้นะครับผม ก็จะจบอยู่แค่นี้เลยนะครับ Aileron สาย Aileron จะเข้ามาตรงนี้นะครับ แล้วก็ใส่ตัวปลั๊กตรงนี้นะครับ ปลั๊กสองข้างนี้นะครับผม มันก็จะดู clean ตรงนี้ก็คือจบละตรงนี้นะครับ ด้านบนก็จะเป็นตรงนี้ก็จะเป็นถังน้ำมันนะครับ เป็นระบบ fuel ถังน้ำมันนะครับ แล้วก็แบตเตอรี่ผมคิดว่าน่าจะอยู่แถวๆนี้แถวๆนี้ worst case คือเราขยับมาหน้านะครับผมตรงนี้นะครับผมแล้วก็ตรงนี้จะเป็นสายน้ำมันเข้ามานี่เป็นจุกเติมนะครับรูเว้นอยู่ด้านด้านล่างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสาย servo นะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นตัว safety switch นะครับ สายทั้งหมดก็จะลอดมาข้างหน้าเนี่ยจะลอดมาจะไม่เห็นสายเลยนะครับ แล้วมันจะมาขึ้นตรงนี้นะครับผมก็จะทำให้เครื่องบินเราเนี่ย clean แล้วก็ดูสะอาดตานะครับ ตรวจสอบง่ายนะครับผมนี่ครับเป็นอีก part หนึ่งนะครับที่เราต้องคิดก่อนนะครับ แต่ละลำเนี่ยหรือว่าคนประกอบแต่ละคนเนี่ยจะมี signature ของการวางสายไฟไม่เหมือนกันนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเราซ่อนสายไฟทั้งหมดนะครับ ทุกอย่างต้องกันบาดหมดนะครับ เดี๋ยวผมจะทำกันบาดเดี๋ยวจะให้ดูใน step ที่เสร็จแล้วนะครับ ว่าคำว่ากันบาดคือยังไงนะครับ ผมว่าเบนซินมันสั่นเนาะครับผม เรามาต่อกันเลยนะครับ ในเรื่องของที่ผมบอกว่าการวางอุปกรณ์ของเครื่องบินอย่าง rebuild ลำนี้นะครับ เราจะวางแบบไหนนะครับ อันนี้คือเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ก็จะให้ดูเป็นส่วนๆนะครับ คือการวางอุปกรณ์ของเครื่องบินเบนซินเนี่ย มันมีหลักการอยู่ข้อสำคัญนะครับ อยู่ สองสาม เรื่องนะครับ เรื่องแรกก็คือเรื่องของต้องสายต่างๆนะครับ ต้องกันบาดกัน vibration นะครับเรื่องที่สองก็คือว่าจุดยึดต่างๆ ต้องแน่นแบบพอดีพอดีนะครับ ก็คือไม่แน่นจนเกินไป พอแน่นจนเกินไปเนี่ยเวลามันสั่นเนี่ยมันก็จะให้ตัวไม่ได้นะครับผมยกตัวอย่างแล้วกันนะครับ อย่างเช่นกันบาดเนี่ยสายต่างๆที่อยู่ด้านในเนี่ยรอยพับอย่างเงี้ยนะครับ ที่มาลงเนี่ยเราก็ต้องมีตัวโฟมมากันนะครับ ซึ่งแต่ละคนก็จะมีผู้ประกอบก็จะมีเทคนิคที่แตกต่างกันนะครับ บางคนก็จะซ่อนทั้งหมดก็จะเน้นจุดยึดต่างๆ แบบสวยงามเลยนะครับ อย่างผมผมชอบลักษณะนี้นะครับ มันง่ายและมันตรวจสอบได้ง่ายนะครับ คือมีความเรียบร้อยนะครับ อันนี้คือเกือบเสร็จละนะครับ จะมีแค่นี้เองนะครับ แบตเตอรี่น่าจะวางตรงแถวๆนี้นะครับผม แล้วก็เนี่ยเห็นไหมครับ สาย receive ก็ ไม่ไม่โดนกับคาร์บอนนะครับผม receive ก็จะต้องทำมุมกัน เก้าสิบ องศานะครับ หนวด สอง อันนะครับ อย่างเช่นแนวแกน อันนี้แนวแกน x นะครับ อันนี้อาจจะเป็นแนวแกนแกน z นะครับ ให้มันทำมุมมัน เก้าสิบ องศา เพื่อให้มันรับสัญญาณได้ดี แล้วก็ไม่แตะกับโครงคาร์บอนนะครับ แล้วก็นี่นะครับ สาย power supply นะครับ ก็คือต้องอย่าให้มันเวลาเราบินเบนซินเนาะมันสั่น คิดถึงสภาพเราเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาอย่างนี้นะครับ ก็จะต้องยึดให้แน่นหนา แล้วก็ให้มันให้ตัวได้บ้างนะครับ ถ้าให้ตัวไม่ได้เลยมันอาจจะหลุดนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นผมว่ามันขึ้นกับสิ่งที่เราเคยเจอมานะครับ อย่างผมก็เจอมาค่อนข้างบ่อยนะครับ กับเรื่องนี้นะครับผม แล้วก็สายเราก็จะเปลี่ยนเป็นสายที่มันดีๆหน่อยนะครับ การยึดจะไม่ได้ยึดด้วย cable tie นะครับ อย่างผมก็จะใช้ตีนตุ๊กแกด้านล่าง แล้วก็รัดด้วยด้วยด้วยติ๊บแบบนี้นะครับ เพื่อให้มันให้ตัวได้หน่อยๆนะครับ จะไม่ยึดแน่นมากนะครับนี่นะครับผม ถังน้ำมันก็เช่นกันนะครับ ก็คือข้างล่างเป็นตีนตุ๊กแกแล้วก็รัดด้วย cable tie สายน้ำมันนะครับ เครื่องบินเบนซินจะมีสายน้ำมันอยู่ สาม เส้นนะครับ เส้นแรกก็คือเข้าเครื่องยนต์เลยนะครับ ซึ่งโดยปกติแล้วจะไม่มีกรองนะครับ ตรงเข้าไปเลยกับเข้าเครื่องยนต์นะครับ ข้างในก็จะเป็นอันนี้เราเราใช้ถังน้ำมันที่เขารีวิวมานะครับ ซึ่งไม่ใช่ถังของ Skywing เนาะ ถัง Skywing จะเป็นวงกลมนะครับผม แล้วก็มีบ่ารับนะครับ เพราะเขาให้เหตุผลว่าวงกลมเนี่ยตุ้มเนี่ยวนได้รอบทั้งหมดนะครับ และดูดน้ำมันได้เต็มที่ได้เกลี้ยงนะครับผม แล้วก็เมื่อกี้สายเข้านะครับ แล้วก็จะข้างในก็จะเป็นสักหลาดถ้าสังเกตนะครับ จะเป็นคล้ายๆตุ้มสักหลาดนะครับ ตุ้มสักหลาดก็มีข้อดีคือว่ามันจะซับน้ำมันได้ดีนะครับ แล้วก็ดูดน้ำมันได้ไม่มีคล้ายๆกับเช็ควาล์วนะครับ ไม่มีย้อนกลับนะครับ ดูดน้ำมันได้ดีนะครับ แต่ว่าสิ่งที่ต้องคำนึงก็คือว่ามันจะมีอายุนะครับ อย่างเช่นถ้าน้ำมันเราไม่สะอาดเพียงพอเนี่ย นานๆไปมันจะตันนะครับ ก็ต้องตรวจสอบนะครับ เป็นแต่ก็นานนะครับ เป็นปีนะครับ อย่างที่สองก็คือสายเติมนะครับ นี่สายเติมนะครับ สายเติมแล้วก็แยกออกมาอย่างนี้นะครับ จุกเติมก็เป็นแม่เหล็กเนาะ อันนี้ก็ไม่ใช่ของ Skywing นะครับ แต่ก็เป็นแม่เหล็กเหมือนกันนะครับ จะเห็นว่า Skywing เนี่ยเขาจะมีบาร์รับมาให้เลยนะครับผม แล้วก็สายน้ำมันเนี่ยอันนี้เนี่ยผมเปลี่ยนใหม่เนาะของที่อยู่ติดลำมา ซึ่งอันนี้มันอาจจะคุณภาพไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผม มันจะตัวเนื้อของตัว พี ยู เนี่ยมันไม่ค่อยดีนะครับ เราเราเห็นหรือเราจับเราจะทราบนะครับผมอย่างผมจับบ่อยๆ หลายๆยี่ห้อเนี่ยก็จะรู้ว่าไหนที่ดีไม่ดีนะครับอ่าซึ่งซึ่งผมก็จะเลือกของดีๆมานะครับ มีดูโบรมีอะไรอย่างเงี้ยมีหลายยี่ห้อที่ดีนะครับ แต่เนี้ยอันเนี้ยจะไม่ไม่ดีพอแข็งไปนิดนึงนะครับผมเนี่ยแล้วก็พอมันแข็งเนี่ยมันก็จะยืดหยุ่นนะครับ ถ้าแบบเนี้ยดึงไม่ออกนะครับ ตัดอย่างเดียวนะครับ ผมใส่เข้าไปแล้ว ประมาณนั้นนะครับผมแล้วก็เอ่อ เนี่ยจุดยึดต่างๆนะครับเราก็จะยึดถ้าเห็น ซี ดี ไอ Crews นะครับแล้วก็เนี่ยสายน้ำมันนะครับลงไปก็จะมี วาล์วอย่างเช่นเนี่ย ซี ดี ไอ นะครับเราซ่อนไว้ตรงนี้นะครับผมอยู่ข้างล่างนี้นะครับแล้วก็ยึดตีนตุ๊กแกเหมือนกันให้ให้ตัวได้นะครับ ของเดิมมีมาให้นะครับยางแต่ว่าลำนี้ไม่มีมาผมก็ต้องใส่มาเพิ่มนะครับยางกันบาดตัวของสาย ซี ดี ไอ นะครับผม นี่นะครับเห็นไหมมันก็จะถ้าดูจากข้างบนเนี่ย ก็จะแบบดูเรียบร้อยนะครับไม่มีแล้วก็ตรวจสอบ บางคนก็จะซ่อนไปข้างล่างเลยนะครับแต่ผมก็ไม่ได้ซ่อนเพราะว่าอยากให้มันตรวจสอบได้ตรงนี้ก็มียางมีโฟมนะครับกันบาด นะครับผมแล้วก็คิดว่าอย่างลำนี้แบตก็จะอยู่ตรงนี้ตรงนี้ นะครับผมประมาณนั้น ครับ